พี่ใช้ภาษาอีสานนะ พยายามอ่านซับไตเติลให้ทัน ทีมงานของเราจะขึ้นซับไตเติลให้น้อง อ่านให้ทัน น้องอ่านได้เพียงคนเดียวคนอื่นจะมองไม่เห็นพี่ให้กรรมสิทธิ์น้องนี่เห็นซับไตเติลเพียงคนเดียว อย่าเถียงว่าไม่เจอ กฎอีกข้อหนึ่ง นับตั้งแต่วิธานวินาทีนี้เป็นต้นไปจนกว่าคุณพ่อชำนาญจะขึ้นมาเอ่อกล่าวสรุปในวันนี้ พี่ทำอะไรถูกหมด ถ้าเกิดข้อที่สองตามมาถ้าเกิดว่าพี่ทำอะไรผิด กลับไปดูข้อที่หนึ่ง นะพี่ทำอะไรถูกหมดเพราะว่าพี่เป็นพี่น้องเป็นน้อง ตั้งอกตั้งใจฟังนะ ต่อไปจะเข้าสู่การบรรยาย นะคะเอาละค่ะบัดนี้ ถอดยศลดมานะละทิฐิไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนตอนนี้ไม่มีใครเป็นหมอไม่มีใครเป็นอะไรทั้งสิ้นทุกคนเป็นน้องๆที่น่ารักเหมือนกับอยู่เด็กอยู่ชั้นอนุบาลชั้นประถมนะคะอ่ะและคราวนี้ทุกคนสงสัยว่าทำไมพี่ม้อย ถึงเอาหุ่น